สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สาวเอาเบนซ์ไปซ่อมอู่แอบขับไปชนยับไม่ชดใช้ ลั่นคุณนั่นแหละต้องชดใช้อู่เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 นางสาวช่อชดากิติธนโชคชัย นักวิชาการสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามร้องเรียนต่อสื่อมวลชนว่านำรถยนต์ยี่ห้อ Mercedes-Benz รุ่น C250 ไปซ่อมที่อู่แห่งหนึ่งในเขตอำเภอเมืองมหาสารคาม แต่เจ้าของอู่กลับนำรถของเธอพาญาติไปที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วเกิดอุบัติเหตุทำให้รถเสียหายอย่างหนัก โดยแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม แต่คดีไม่มีความคืบหน้าจึงร้องเรียนต่อสื่อมวลชน เพื่อขอให้เป็นอุทาหรณ์หากจะนำรถเข้าอู่ซ่อม ขอให้ไปอู่ที่เชื่อถือได้ได้มาตรฐานและมีจรรยาบรรณไม่นำรถลูกค้าไปใช้โดยพละการนางสาวช่อชดาเปิดเผยว่านำรถยนต์เบนซ์ไปซ่อมที่อู่แห่งหนึ่งเมื่อวันที่ 14 มกราคม 65 ซึ่งอู่นี้เป็นอู่รับซ่อมรถยุโรป โดยทางเจ้าของอู่แอบเอารถของตนพาญาติพี่น้องรวม 4 คน ซึ่งเป็นแม่ของเจ้าของอู่และหญิงชราอีก 2 คนไปเกิดอุบัติเหตุ พื้นที่สถานีตำรวจภูธรคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ 15 มกราคม ต่อมาวันที่ 16 มกราคมทางเจ้าของอู่โทรศัพท์มาถามว่ารถตนมีประกันหรือไม่รถเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งตนตกใจมากจึงขอดูสภาพรถและโทรศัพท์แจ้งประกันให้ไปตรวจสอบ ก็ปรากฏว่ารถเสียหายอย่างหนักและทางประกันแจ้งว่าอยู่นอกเหนือเงื่อนไขของประกัน เพราะรถอยู่ระหว่างซ่อมทางอู่เป็นคนขับรถไปชน ทางอู่จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ โดยทางอู่อ้างว่าจะนำรถไปซ่อมที่จังหวัดบุรีรัมย์จากนั้น 3 กุมภาพันธ์ประกันเจรจากับทางเจ้าของอู่เพื่อให้เซ็นเอกสารเพื่อนำรถไปประเมินค่าซ่อมที่อู่กลางของประกัน แต่ทางอู่ไม่ยินยอมอ้างว่าตัวเองเป็นช่างจะซ่อมให้ แต่ทางตนไม่มีความเชื่อถือในอู่ดังกล่าวแล้ว จึงเสนอทางเลือกให้อู่คือนำรถคันใหม่มาชดใช้ โดยเป็นรุ่นเดิมหรือรุ่นที่เทียบเคียง หรือชดใช้เป็นเงินสดตามราคาประเมิน ณวันที่รถเกิดอุบัติเหตุ แต่ถึงตอนนี้ทางอู่ก็ยังเงียบไม่มีตอบรับใดๆ บอกแต่เพียงว่าจะซ่อมรถให้ ซึ่งตนไม่โอเคถึงซ่อมกลับมาก็ไม่รับ เพราะรับกลับมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาในระยะยาวอีกหรือไม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วที่สถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม แต่คดีไม่มีความคืบหน้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกให้ไปหาทนายเตรียมฟ้องเรียกค่าเสียหายไว้ได้เลย เพราะตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ได้ล่าสุดติดต่อกับทางเจ้าของอู่อีกครั้ง เพื่อที่จะให้ทางอู่เยียวยา แต่ทางเจ้าของอู่กลับบอกว่าทำไมทางอู่จะต้องเยียวยาเขาไม่ผิด คนผิดคือตนที่เป็นเจ้าของรถจะต้องไปเยียวยาทางอู่เพราะมีคนบาดเจ็บหลายคน เรื่องรถยังยืนยันที่จะซ่อมให้ ซึ่งหากซ่อมเสร็จกลับมาตนก็ไม่รับ เพราะมันเสียหายเยอะ ขอชดใช้เป็นเงินสดเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ตนอยากให้เป็นอุทาหรณ์ หากจะนำรถเข้าอู่ไปซ่อม ขอให้เข้าอู่ที่เชื่อถือได้ มีมาตรฐานและมีจรรยาบรรณ ไม่นำรถลูกค้าไปใช้ส่วนตัวจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น เพราะหากไม่เกิดอุบัติเหตุเราไม่รู้เลยว่าทางอู่จะขับรถเราไปไหนต่อไปบ้าง ขณะนี้อยู่ระหว่างหาทนายเตรียมฟ้องเรียกค่าเสียหายต่อไป นางสาวช่อชฎากล่าว ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ